ขึ้น3ค่ำเดือน3บุญเบิกฟ้า วันแรกที่ฝนฟ้าจะตก ข้าวเก่าหมดเล้า ชาวบ้านประสงค์จะเอาข้าวใหม่ไปถวายพระ ตามความเชื่อที่ว่า อาหารที่ถวายพระต้องเป็นของดีๆ เป็นอาหารที่สดใหม่ จึงเป็นที่มาของงานบุญเดือน3บุญข้าวจี่ ครบรอบปีใหม่ที่จะได้ข้าวใหม่ ปลาในทุ่งนาก็มัน เป็นช่วงน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ จึงเป็นช่วงเวลาพิเศษที่จะถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณของพระพุทธเจ้า ประชาชนชาวด่านซ้ายจะร่วมกันจัดงาน ติดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่อยู่บริเวณด้านทิศตะวันออกของวัดโพนชัย ถือเป็นการยกย่องเชิดชูพระพุทธเจ้า มีอายุร่วม100 ปี การจัดงานมี3 คืน 4 วัน มีการทำบุญพระพุทธบาท ทำบุญวันเกิด บริจาคทาน และมีมหรสพต่างๆ
ถึงฤดูกาล งานปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองที่ลานพระพุทธบาทจำลอง ของวัดพลชัยนะครับ ส่วนมากก็จะทำเอาขึ้น12ค่ำเดือน3หน้าอาทิตย์วันสองวันนี่ เจ้าพ่อกวนก็นำคณะพ่อแสนชาวบ้านไปเตรียมสถานที่ ที่ลานพระพุทธบาทแล้วก็พระสงฆ์องค์เจ้าก็เตรียมในส่วนของทางพระสงฆ์ ทำบุญใส่บาตรเหมือนกัน ทำบุญใส่บาตร พอ เปิดงานเสร็จก็มีการเปิดให้ติดทองรอยพระบาทนะครับ 2-3 วัน วันขึ้น14ค่ำเดือน3ก็จะมี ชาวบ้านก็จะมีการทำบุญข้าวจี่ เป็นองค์ประกอบ ของการปิดทองรอยพระบาท
งานนี้ถือว่าเป็นงานถวายปั้นข้าวจี่เลี้ยงพระสงฆ์และติดทองพระพุทธบาทจำลองจำนวน3 วัน 3 คืน กิจกรรมประกอบด้วยการทำบุญใส่บาตรนำโดยเจ้าพ่อกวน เจ้าแม่นางเทียม และชาวด่านซ้ายที่มาร่วมกันทำบุญ
วันสุดท้ายของงานก็ ใส่บาตรถวายภัตตาหาร แล้วก็ถวายปั้นข้าวจี่ต่อพระคุณเจ้า แล้วก็มีการทอดผ้าป่าให้อีกด้วยนะครับ ผ้าป่าที่มาแสวงบุญก็ทำตั้งต้นไว้กิจกรรมทำบุญร่วมกันเป็นกุศโลบายที่ให้คนเข้าวัดแล้วก็ทำบุญมากขึ้นแล้วก็เข้าใจถึงพระพุทธองค์มากขึ้นอะไรลักษณะนั้น
ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ช่วงเย็นจะมีการไหว้พระรับศีลและเวียนเทียนรอบรอยพระพุทธบาท พอเช้าวันแรม1ค่ำมีการถวายต้นผ้าป่า เทศฉลองผ้าป่า1กัน เป็นการจบงานบุญฮีตเดือน 3